แนะนำการใช้งานแล้วก็ GPS ทั้ง 4 แบบของทางร้าน ProCam ของเรานะคะ อันดับแรกเลย สิ่งที่จะมีในกล่องนะคะของแต่ละสินค้าอันดับแรกก็จะมีตัว GPS ของเราแบบนี้ ใส่ชาร์จให้ 1 เส้นนะคะ รวมไปถึงคู่มือการใช้งานของแต่ละรุ่นแบบนี้ให้ไปภายในกล่องเลยนะคะ และในส่วนที่เราต้องเตรียมสำหรับการใช้งานอันดับแรกก็คือตัวซิมแล้วก็กรอบซิมสำหรับเพื่อใส่ใช้งานกับอุปกรณ์ ซึ่งณตรงนี้นะคะก็คือขนาดของซิมจะขึ้นอยู่แล้วแต่ GPS แต่ละรุ่นแล้วก็แต่ละล็อตเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะควรจะเตรียมตรงนี้ไว้ให้พร้อม สามารถสังเกตจากตรงบริเวณช่องที่ใส่ซิมการ์ดแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งพอเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนำซิมการ์ดที่เราเตรียมไว้นะ ใส่เข้าไปในตัว GPS ได้เลยนะคะ trick ง่ายๆว่าใส่ถูกหรือไม่นะคะ พอเราใส่ลงไปนะ ถ้ามีการกดแล้วเขามีเสียงคลิกหรือว่ามีการเด้งขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะคะ แสดงว่าถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ถูกเขาจะมีเสียงคลิกเบาๆ ซึ่งเทคนิคการใส่ซิมนะคะ จะเหมือนกันทั้ง 4 รุ่นแบบนี้เลย และในส่วนของการใช้งานนะคะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ จะใช้งานกับแอปพลิเคชัน GPSOne เหมือนกันทุกรุ่นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อกับการใช้งานกันค่ะ ข้อมูลของแต่ละรุ่นนะคะ ทั้ง 4 รุ่นตรงนี้นะคะ อันดับแรกเลย ทั้ง 3 ตัวใหญ่นี้นะคะ ทั้ง GPS Ultra S GPS Ultra แล้วก็ 540 3 ตัวนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา ก็คือในส่วนของแม่เหล็กแรงสูง แล้วก็สามารถที่จะกันน้ำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสลิมตัวเล็กของเรา อันนี้จะไม่สามารถกันน้ำได้ แล้วก็ไม่มีแม่เหล็กแรงสูงขนาดใหญ่นะคะ จะมีแม่เหล็กขนาดเล็กๆ ให้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถติดตั้งภายนอกได้ ในส่วนของการชาร์จไฟนะคะ ซึ่งเขาแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะมีปริมาณแบตเตอรี่ที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนของการชาร์จนะคะ จะแนะนำให้เช็คจากแอดมินหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการชาร์จที่ทางร้านส่งให้เพื่อการชาร์จเราจะได้ใช้เวลาที่เหมาะสมนะคะ การชาร์จไฟครั้งแรกหรือครั้งต่อๆไป แนะนำให้ชาร์จตามเวลาที่แนะนำไม่ควรที่จะชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ เพราะอาจจะส่งผลให้แบตเตอรี่เสื่อมได้ง่ายนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัวซิมที่ใช้งานกับอุปกรณ์นะคะ ทุกตัวแนะนำให้ใช้ซิมของ 3 เครือข่ายหลักนะคะ AIS TrueMove แล้วก็ DTAC นะคะ 3 เครือข่ายหลักของเรา แพ็กเกจที่แนะนำก็คือ 15 20 หรือ 30 Mbps นะคะ ปริมาณแนะนำใช้งานที่ 15-20 GB ก็เพียงพอในการใช้งานแต่ละเดือนแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ วิธีการเชื่อมต่อ GPS ของเราเข้ากับแอปพลิเคชัน GPSOne สามารถเข้าดูภาพบนมือถือได้นั่นเองว่ารถเรากำลังเคลื่อนที่ไปไหน อันดับแรกดาวน์โหลดตัวแอป GPSOne มาติดตั้งในโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะมีให้ใช้งานทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันกันค่ะ พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น Login by IMEI จากนั้นนะคะกรอกเลข IMEI ได้เลย ซึ่งตัวเลข IMEI จะเป็นที่แปะอยู่บริเวณตัวอุปกรณ์หรือตัว GPS ของเรานะคะ แจ้งเรียบร้อยเลย ตรงนี้ตรวจสอบให้ดีนะ ต้องใส่ให้ตรงนะคะ และในส่วนของ Password นะคะ สามารถใส่เลข 1-6 แบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากเรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด Save Login ด้วยนะคะ เขาจะได้จดจำตัวอุปกรณ์เพื่อง่ายต่อการล็อกอินครั้งหน้า จากนั้นเราก็สามารถกดล็อกอินเข้าไปในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาปุ๊บ เขาจะเป็นจุดสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตำแหน่งหรือพิกัดของโทรศัพท์มือถือ จะยังไม่ใช่ตัว GPS ติดรถของเรานะคะ เบื้องต้นเลยเราจะต้องทำการตั้งค่ากันก่อน พอเราเข้ามาปุ๊บเลือกที่ขีด3ขีดด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นมาเลือกที่ตัวเลือกนี้ได้เลยนะคะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็ทำการเลือกไอคอนบริเวณขวามือด้านบนนะคะ เพื่อทำการกรอกข้อมูลกันนะคะ ตรง phone number อันนี้นะคะ เราจะใส่เบอร์ของตัวซิมการ์ดที่เราเอาไปใส่ไว้ใน GPS ของเรา ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่อง Contact เราจะใส่เบอร์ที่เราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะคะ เราก็ใส่เบอร์มือถือหลักของเราตรงนี้ได้เลย พอใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับไอคอนได้ด้วยนะคะ ว่าสามารถให้สัญลักษณ์ของ GPS เราปรับเป็นรูปอะไร พอเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดเครื่องหมายถูกเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ save แล้ว จากนั้นเราก็กลับมาที่หน้าแรกของตัว GPS นะคะ แล้วก็กดปิด แล้วจึงค่อยลองเข้าใหม่เพื่อดูว่าตำแหน่งของเราเนี่ยมันแสดงเป็นปกติแล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วเรายังพบว่าจุดเขายังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจให้เราทำการปิดแอปพลิเคชัน จากนั้นนะคะนำ GPS ของเราไปติดที่ตัวรถนะคะ แล้วก็วิ่งจูนสัญญาณประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วจึงค่อยลองเข้าแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าอุปกรณ์เขาออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลแบบนี้เลยนะคะว่าตัว GPS ของเรามีการติดตั้งอยู่ที่ไหน status อะไรนะคะ ซึ่ง status จะมีทั้งหมด3แบบ จะมี moving กำลังเคลื่อนที่นะคะ ทั้งนี้นะคะเขาก็จะขึ้นอยู่กับสัญญาณด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีdelay ได้เล็กน้อย แต่ถ้าเป็น static หมายถึงว่ารถของเรากำลังจอดอยู่ เครื่องไม่ได้ออฟไลน์นะคะ แต่ถ้าว่าเป็นตัวออฟไลน์หมายถึงว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยไม่ได้ทำงาน ทั้งนี้นะคะก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แจ้งเราขึ้นมาด้วย อีกทั้งนี้นะคะ ก็ยังจะมีในส่วนของตัว speed หรือความเร็วให้ด้วย แล้วก็ตัว Locate Mode นะคะ จะมี 2 แบบนั่นก็คือ GPS กับ LBS GPS หมายถึงการทำงานปกตินะคะ สัญญาเขาจะขึ้นเป็น GPS เลย ตรงสัญลักษณ์รูปรถตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด 3 สีเหมือนกันเพื่อแสดงสถานะ ถ้าเป็นสีฟ้าแสดงว่ารถกำลังเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ แต่ถ้ารถขึ้นเป็นสีเขียว แสดงว่ารถกำลังจอดอยู่และนะคะ รถของเราจอดสักพักหนึ่งเขาถึงจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะคะ ไม่ใช่จอดปุ๊บเป็นสีเขียวเลย และถ้าเป็นสีเทาแสดงว่าตัว GPS ของเรากำลังออฟไลน์อยู่นั่นเอง ซึ่งจะสอดคล้องกับ status ด้านบนนะคะ ในโหมดของการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ด้านบนนะคะ เราสังเกตตรงบริเวณสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ก็คือรูปแบบของ map เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ว่าจะดูเป็นแบบดาวเทียมหรือแบบปกติ แต่แนะนำเป็นแบบปกตินะคะ เพื่อจะได้ประหยัดแบตแล้วก็ตรงด้านล่างลูกศรสีฟ้า เอาไว้ refresh อุปกรณ์ในกรณีที่เรารู้สึกว่า GPS เรามันไม่มีการอัปเดตหรือว่ามีการไม่ตรงตำแหน่งนั่นเองนะคะ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นไอคอนกลมๆ เอาไว้ติดตามตำแหน่งของ GPS ของเรานะคะ ไม่ว่าเรากำลังจะปรับไปไหนก็ตาม เขาจะปรับมาอยู่ที่ตรง GPS ของเรา ในส่วนของโทรศัพท์นะคะ เขาจะปรับมาที่ตัวบริเวณโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ว่าโทรศัพท์ของเราอยู่ที่ไหนนั่นเอง อันนึงไว้ตาม GPS อันนึงไว้ตามมือถือ ส่วนบริเวณรูปลูกศรตรงนี้นะคะ จะเป็นลิงก์สำหรับ Google Map นั่นเองเพื่อเอาไว้ตามตำแหน่งตามพิกัดเนาะว่าเขาอยู่บริเวณไหน ส่วนเครื่องหมายบวกและลบนะคะ เอาไว้เพิ่มและลดขนาดเพื่อดูพื้นที่ในแผนที่ของเรานั่นเองนะคะ และในส่วนของบริเวณขีด 3 ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ หน้า History Tag เป็นการดูเส้นทางย้อนหลังนะคะ เราสามารถดูย้อนหลังได้ไกลสูงสุดถึง 6 เดือนเลย ซึ่งสามารถเลือกเป็น today yesterday เมื่อวาน หรือว่าเป็น custom นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับวันที่ที่เราต้องการจะเข้าดูด้วยตัวเองได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วสัญลักษณ์ที่จะแสดงปักหมุดนะคะ 3 จุดหลักๆ ก็คือจะมีตัว S ตัว E แล้วก็ตัว P แบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละอันสถานะก็จะต่างกัน ซึ่งตัว S จะหมายถึงจุดสตาร์ทหรือว่าจุดเริ่มต้นของเรานะคะ แต่ถ้าในส่วนนี้เป็นตัว E นั่นก็คือจุดที่รถของเรามีการหยุดจุดสุดท้ายที่รถจอดในวันนั้นนะคะ แล้วก็ตัว P นะคะ หมายถึงจุดที่รถของเรามีการจอดพักนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีเวลาแจ้งด้วยว่าจอดนานเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าดูย้อนหลังได้เลยว่า มีการเดินทางไปไหนมาบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าจุดเมื่อรถของเราออกนอกพื้นที่ เราสามารถเลือกจุดที่ต้องการได้นะคะ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เราสามารถกด save ได้เลยนะคะ ถ้ารถออกนอกพื้นที่นะคะ ตัวเครื่องของเราเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือเลย จะเป็นการแจ้งเตือนที่แอปของเรานะคะ ตัว GPS ที่ติดรถเขาจะไม่มีเสียงนะคะทุกคนค่ะ และในส่วนของ Alarm Setting นะคะ อันนี้แนะนำให้ปิดทั้งหมดดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะคะ ในส่วนของการ change password ก็เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ตอนแรกที่เราใช้ล็อกอินนั่นเอง เราสามารถตั้งค่าได้ตามต้องการเลยนะคะ และถัดมารูปฟันเฟืองด้านบนขวามือนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วโหมดการตั้งค่าต่างๆ ก็จะมีแบบนี้เลย อันดับแรก Work Mode นะคะ อันดับแรกจะเป็น Quick ก็คือการติดตามแบบ Real Time นะคะ สามารถเลือกเป็นแบบ Saving เพื่อเป็นการติดตามแบบประหยัดพลังงานได้ด้วยนะคะ จอต่อไปนะคะก็จะเป็น Smart Mode เราสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการให้ตัว GPS ของเราเนี่ยตามแบบ Real Time แค่ไหน อัปเดตแบบวิต่อวิยังไง สามารถเลือกได้ตั้งแต่ 60 วิถึง 7,200 วินาที และต่อมานะคะ ตรง Low Battery Alarm แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ หลักๆก็จะมีการใช้งานประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ GPS ทั้ง 4 รุ่นของเรากับแอปพลิเคชัน GPSOne นั่นเอง